ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงลาภยศสรรเสริญสุขอันเป็นโลกธรรม อย่าถลำอย่าบ้าอย่าคลั่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวกลางที่สุดคือยศ นี่ในทุกวงการเนี่ยเรื่องยศเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในวง ในวงการของประเทศไทยเรานะ ประเทศอื่นอาตมาไม่ไม่รู้ รู้แต่ไม่พูด เพราะเราพูดกับคนไทย ว่ายศเป็นตัวกลางที่จะบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้ ในแต่ละระดับแล้วก็ทะยานยศกันไป แต่วันหนึ่งยศมันก็ต้องหมดแล้วยศหมดเป็นอย่างไรคราวที่แล้วได้กล่าวว่า มียศนะฮะเคยกินของดีๆอาหารมีในโลกลาภหมดยศหมดวาสนาเคยกินมื้อพันหมื่นคนหยิบยื่นให้ขย่ำหมดยศอดหน้าดำหน้าซีคล้ำช้ำดวงใจ มียศข่มเหงเขาให้อับเฉาหม่นหมองไหม้ บางคนมียศแล้วชอบข่มเหงคน อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น ถึงแม้เขาดีเขาไปข่มเหงเขาไปรังแกเขาด้วยการกีดกัน เขาก็หม่นหมองไหม้ ด้วยการตำหนิด้วยการกีดกันด้วยการเอาคนที่ไร้ความสามารถเข้ามาบริหารแทน เพราะคิดว่าเรามียศเราบันดาลได้ นิ้วชี้เราศักดิ์สิทธิ์เป็นนิ้วกายสิทธิ์ สามนิ้วเราศักดิ์สิทธิ์เป็นนิ้วกายสิทธิ์ แต่เรารังแกคนอื่นทำไม สิ่งนั้นที่เรากระทำนั้นเพราะเราบ้าไป เเราบ้าไป มียศข่มเหงเขาให้อับเฉาหม่นหมองไหม้ แล้วอีตอนที่ตัวเป็นผู้น้อยเนี่ยเคยถูกกระทำไหม เมื่อเราเป็นผู้น้อยถูกกระทำเมื่อโตขึ้นแต่แต่ละระดับอยากกระทำต่อใครเขา จำท่านต้องจำไว้ว่า พุทธเจ้าสอนว่าสิ่งใดที่ไม่ดี ที่เขาทำต่อเราหรือเราเห็นคนอื่นกระทำต่อกันและกัน สิ่งนั้นถึงเวลาเราอย่าไปกระทำต่อใครเมื่อมีโอกาส แต่ที่มียศข่มเหงเขาให้อับเฉาหม่นหมองไหม้ หมดพลันในวันใดรู้เอาไว้ได้ผลกรรม พอหมดยศแล้วเขาก็ข่มเหงเรา วันนี้เราเป็นผู้ใหญ่ตบกระบาลเด็ก วันหน้าเราแก่ลงเด็กตบกระบาลเรา วันนี้เรารังแกเด็กวันหน้าเด็กรังแกเราทุกอย่างรอโอกาสการล้างแค้นการเบียดเบียนการถล่มถมทับ เพราะฉะนั้นมียศแล้วอย่าไปข่มเหงคะเนงร้ายต่อใคร ผลกรรมนั้นจะตามเหยียบย่ำเราในภายหลัง